อันนี้ก็ไม่แตก โอ้โห แต่วันนี้แตกให้เดียละอะจัดกันไป อุ้ย bet หนึ่งร้อยอ่ะ จัดกันไปดิโอ้โหแล้ววายมาเต็มเต็มหน้าจอกันไป บวกกันไปอีกแล้วจ้าพี่พี่จ๋า
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell.
สวัสดีสวัสดีพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับแรคคูนใส่แว่นกันอย่างเช่นเคย แล้วก็อยู่กันแห่งค่าย pg นะจ๊ะ กับ Fortune Mouse ของเรานั่นเองนะ เออ พี่หนูทองคำนี่แหละนะ เกม เออเขาเรียกว่า เกมเก่าแก่ของค่าย pg กันเลยทีเดียวเชียวนะคะเกมนี้หลายคนอาจจะเคยเล่นกันแล้วนะ อย่างเช่นเคยค่ะ บอกเลยว่าสุดปังเราดูสุดสแกนมาแล้วด้วยนะจ๊ะ ว่าเกมนี้ตอนนี้อัตราชนะอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะอ่ะมาดูกันว่าเปอร์เซ็นต์การแตกของเราจะแม่นจริงหรือเปล่านะ ไป เพิ่มไปเลยนะ bet สามสิบเหรียญนะคะ หมุนกันไปก่อนจัดกันไปก่อนนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและคูณกันด้วยเด้อ วันนี้มาพร้อมกับเสียงแหบแห้งนะ อ่ะเอาโอเค วายสามตัวจัดไปก่อน เก้าสิบ เรื่อยๆกันเลยนะเพื่อนนะ เราของเราเว็บแท้เว็บตรงไม่ใช่เว็บเอเย่นไม่ใช่เว็บผีนะจ๊ะ เออ ส่งตรงมาเลย ไม่มีการหักอัตราชนะ ไม่มีหักเปอร์เซ็นต์การแตกของคุณลูกค้าแต่อย่างใด ใครที่ไม่ได้ ฟ้องกันเข้ามาได้เลย การันตี การันตี และมีแจกโค้ดเครดิตฟรีกันด้วยเด้อ เออ ใครที่ไม่เคยเล่น ใครที่ยังไม่เคยได้ เข้ากลุ่มเข้า อู้หู เฮ้ย บทจะมา เอาไงดีอะอู้หู เต็มหน้าไปดิ จัดไปแบบสวยๆเพื่อนๆ จัดกันไปแบบสวยๆซูเปอร์กันไป สามพัน เหรียญ เออ ให้มันได้แบบนี้สิจ้ารางวัลก้อนโตกันไป อ่ะ เพิ่ม bet กันสักนิดนึง หนึ่งร้อยไปเลย หนึ่งร้อยไปเลย เออ ชักช้าเดี๋ยวไม่ทันรวยนะ เออ ช่วงนี้ก็หวยก็แดก อันนี้ก็ไม่แตก โอ้โห แต่วันนี้แตกให้เดียละ อ่ะ จัดกันไป อุ้ย bet หนึ่งร้อยอ่ะ จัดกันไปดิ โอ้โห แล้ววายมาเต็มเต็มหน้าจอกันไป บวกกันไปอีกแล้วจ้าพี่พี่จ๋า เก้าพัน เหรียญ สุดปังอ่ะ สุดปังอ่ะ เป๊ะปังกระมังหม้อมากแม่ เออ บอกแล้วว่าเกมนี้เกมเก่าเกมแก่ของเรานะ เกม เขาเรียกว่าคลาสสิก อ่ะ จัดกันไปนะคะ ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ ทุนแค่ หนึ่งพัน เท่านั้น ใครที่อยากตามอยากโดนแบบนี้นะ กดได้เลยนะจ๊ะ ลิงก์ใต้คอมเมนต์ ตอนนี้ now เออ วันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่ พรุ่งนี้ บ๊ายบายค่ะ
Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell.